หากคุณผู้ชมเนี่ยกำลังประสบปัญหาในเรื่องของการฟาร์มของเนี่ยแล้วได้ของค่อนข้างน้อยนะครับ ดวงก็เกลือได้อะไรมาก็ไม่รู้ ไม่ได้ใช้ทำประโยชน์อะไรเกี่ยวกับ ไอ ดี ของตัวเองมากสักเท่าไหร่นะครับ แถมในส่วนของการฟาร์มเนี่ยเรายังช้าอีกนะครับผม การตีมอนเอยหรือแม้กระทั่งการอยู่ในด่านนานๆเนี่ยเลยทำให้ใครหลายๆคนรู้สึกว่าโอ้กว่าจะจบแต่ละทีเนี่ยค่อนข้างกินเวลาชีวิตพอสมควรเลยนะครับ แล้วตัวละครของเราเนี่ยก็ดันมาทำ damage ได้ค่อนข้างช้าและไม่เร็วพอด้วยนะครับ เดี๋ยวในคลิปนี้เนี่ยผมก็จะมาแนะนำในส่วนของการฟาร์มแบบติด speed เลยนะว่าเขาทำกันแบบไหนบ้างนะครับผม แต่ก่อนจะไปชมคลิปเนี่ยอย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปใหม่ๆด้วยนะครับ ขอแนะนำไลน์ซี่การ์ดร้านทำเกมมือถือราคาถูกสะดวกปลอดภัย การันตีเนี่ยไม่มี refund แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ หากใครเนี่ยสนใจที่จะเติมเกมมือถือราคาถูก หรือเติมเกม Duet Night Abyss กับทางไลน์ซี่การ์ดเนี่ยก็อย่าลืมกดที่ลิงก์ใต้คลิปกันด้วยนะ มาเริ่มกันในส่วนของเรื่องแรกเลยนะครับ เรื่องแรกเลยเนี่ยถ้าเกิดเราอยากจะฟาร์มให้เร็ว แล้วก็ฟาร์มให้ไวเนี่ยผมคิดว่ารีเบคก้าเนี่ยเป็นตัวละครที่ค่อนข้างตอบโจทย์คุณผู้ชมมากที่สุดแล้วนะครับ อย่างเช่น skill แรกเนี่ยผมสามารถเสก summon เนี่ยออกมาเพื่อทำการโจมตีได้เรื่อยๆเลยนะ เห็นไหมมันจะปล่อยอย่างเงี้ยกระแทกทีเดียวเห็นปะครับ มอนเนี่ยหายยกตี้เลย แล้วถ้าเกิดว่าเราเนี่ยวางไว้สักประมาณ สาม จุด หรือว่า สาม ที่ในระยะที่ห่างกันนะครับ แบบเนี้ย อ่า มันจะทำการปล่อยคลื่นแรงๆ แบบประมาณสัก สองสาม wave จนกว่าเรื่องของ cooldown เนี่ยมันจะหมดลงนะครับ ตรงเนี้ยก็จะทำให้ศัตรูเนี่ยโดน damage หนักมากขึ้น เผลอๆเนี่ยผมปล่อยทิ้งไว้นะครับ ยืน เอ เอฟ เค ทิ้งยังได้เลยนะ เนี่ยถ้าผมปล่อยไว้สักสองตัวแล้วยืนเฉยๆเนี่ยจนกว่า cooldown ตรงเนี้ยมันจะหมดลงเนี่ยเรื่อยๆเลยครับศัตรูมากี่ wave กี่ wave ก็โดนตัวแมงกะพรุนเนี่ยกระแทกตายหมดนะครับผม ถือว่าเป็นตัวละครที่ เอ เอฟ เค ชั้นดีเลย แล้วก็เคลียร์มอนเนี่ยได้รวดเร็วมากๆเลยนะครับ และในส่วนของ ulti ก็เหมือนกันนะครับผม ถ้าเกิดมอนอยู่เยอะๆอย่างเงี้ยนะครับ แค่กด ulti ทีเดียว ตูมเดียวครับ เห็นไหมหายเป็นดงนะครับผม แล้ว ulti เนี่ยมันกดได้เรื่อยๆด้วยนะครับ เนี่ยมันใช้แค่ประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเอง ผมมีตั้ง สองร้อย แต้ม ถ้าเกิดว่าเราอยากจะกดแบบรัวๆเนี่ย ก็หามอนกองๆอยู่แล้วกดตั้มทีเดียวเห็นไหมครับ แต้มมันก็จะมีเพิ่มขึ้นมาให้ ยิ่งถ้าเกิดว่ามอนเยอะเนี่ย แต้มก็ยิ่งเพิ่มเยอะด้วยนะครับ เดี๋ยวผมไปหามอนเยอะๆก่อนแล้วกดทีเดียว ฟึบ เห็นไหมครับ มันก็จะคูณไปเรื่อยๆเนี่ย แล้วมันรี cooldown แป๊บเดียวเอง ผมกดอย่างเงี้ยรัวๆยังได้เลยนะครับผม จะทำให้ศัตรูเนี่ยมาแทบจะไม่ถึงตัว checkpoint ที่ผมเลยต้องป้องกันเลยนะครับ ก็อาจจะ dash หลบไปนิดหน่อย เพื่อที่จะโจมตีแบบธรรมดา หรือถ้าเกิดว่าเรียกมอนมาแบบใกล้ๆมากสุดแล้วกดทีเดียวแบบนี้นะครับ ตั้ม เห็นไหมครับ เนี่ยก็เพิ่มขึ้นมาเป็น หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ หนึ่งร้อยเก้าสิบ แล้ว เห็นปะ stat มันเพิ่มเรื่อยๆครับ ผมกดรัวๆยังได้เลยนะครับผม เพราะฉะนั้นเนี่ยตัวละครตัวเนี้ยน่าจะเคลียร์มอนได้เร็วมากๆเลยนะครับ ผมคิดว่าสามารถใช้งานได้ทุกด่านเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นด่านดันรถ หรือว่าด่านหาของอะไรต่างๆนานาเนี่ย หรือแม้กระทั่งด่านฟาร์มในส่วนของหินหรือว่าอุปกรณ์ด้วยนะครับ ต่อไปเนี่ยมาดูในส่วนของอาวุธที่ใช้กันบ้างดีกว่านะครับผมว่าผมเนี่ยใช้อาวุธอะไรที่สามารถเล่นร่วมกันกับตัวรีเบคก้าได้ก็คือตัวเคียวที่เคยบอกไปในคลิปที่แล้วนะครับผม ตัวเนี้ยมันมีเรื่องของ skill damage บวก ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ เห็นไหมครับ ผมเอาเคียวตัวนี้มาใช้เพราะว่าผมเนี่ยใช้ skill ของรีเบคก้าเยอะ ก็เลยอยากจะใช้ ตัว skill ของมันเนี่ยให้มี damage มากขึ้น ก็เลยเอาเคียวมาใช้ ถ้าเกิดผมไปใช้พวกเนี้ยมันก็เป็นการโจมตีแบบ Attack Speed เพิ่มขึ้นนะครับ เป็นแค่ค่า damage จากการที่เรเบคก้าเนี่ยโจมตีเท่านั้น ถ้าอยากจะใช้ skill เนี่ยต้องเป็นเคียวเล่มนี้เลยนะครับผม และตัวเคียวเล่มนี้มันโหดยังไงนะครับ อันดับแรกเลยเนี่ยผมค่อนข้างชอบก็คือเราสามารถชาร์จแล้วก็ปาไปอย่างเงี้ยได้เรื่อยๆ เห็นไหมถ้าเกิดเราจะตีเสาทั้งทีนะครับ ปล่อยให้มันตีเองเลยนะครับผมเนี่ยมันจะทำ damage ต่อเสาเรื่อยๆเลยนะครับ ถ้าเกิดว่ามอนอยู่ตรงเนี้ยมันก็จะโดนมอนไปด้วยนะครับผม ผมก็เลยพยายามมาตีด้านหลังเห็นไหมครับ ผมไม่ต้องกด skill อะไรเลย เสาเนี่ยก็โดน damage รัวๆแล้วนะครับ หรือผมจะทำซ้ำใหม่อีกรอบนึงก็ได้นะครับเนี่ย ปล่อยให้มันฟันเรื่อยๆแบบเนี้ย อันนี้ถือว่าเป็นข้อดีของเคียวเลยนะ ที่ผมลงในส่วนของมอนเลเวลห้าสิบห้าด้วยนะครับ ซึ่งเยอะกว่าตัวเลเวลของผมเองเนี่ยอยู่ที่ประมาณสิบเวลเลยนะ ยังสามารถทำ damage อย่างต่อเนื่องได้เลยครับ หรือถ้าเกิดเราไม่อยากจะฟันแบบรัวๆแบบนั้นนะครับผม ที่เคียวมันหมุนอย่างเงี้ย เราก็สามารถดึงเคียวกลับมาแล้วทำการโจมตีด้วยตัวเองได้เลยนะครับผม มันจะเป็นการฟาดเรื่อยๆอย่างนี้นะครับ แล้วก็หมุน เห็นไหม damage ที่ทำมันก็จะแรงมากขึ้นนะครับ อันนี้ผมไม่รู้ว่ามันแล้วแต่ธาตุด้วยหรือเปล่านะ ถ้าเป็นธาตุน้ำมันก็จะกระแทกประมาณนี้ครับ หลังจากนั้นเนี่ยเราก็ combo ต่อเนื่องไปครับผม อย่างที่ผมเคยบอกนะ กด ulti รัวๆเลยนะครับ หรือไม่ก็ปล่อย summon ทิ้งมาอย่างนี้ก็ได้ อ่า ทิ้งไว้สักสามตัว ถ้าเกิดเราปล่อย summon เนี่ย ulti มันจะใช้งานได้ไม่ค่อยเยอะนะครับ เพราะว่าเราต้องเก็บแต้มจาก skill ulti ด้วย เห็นไหม มอนนี่ตายเกลื่อนเลยครับ แค่ summon สามตัวของผมยืนล้อมตรงเนี้ย ก็ถือว่าเป็นการเคลียร์มอนเนี่ยได้เร็วมากๆแล้วนะครับ ทั้ง combo กับเคียวเอยใช้ skill ulti เอยใช้ skill เสก summon เอยนะครับ บอกเลยว่าครบเครื่องแน่นอนสำหรับรีเบคก้าแล้วก็เคียวเล่มนี้นะครับ ในส่วนของอาวุธปืนนะครับ ผมก็ใช้แค่ปืนไฟธรรมดานะ เพราะว่าตัวปืนที่ผมเล็งไว้เนี่ยมันไม่รู้ว่าจะต้องปลดตรงไหนนะครับผม มันก็คือไอ้ปืนพกอันนี้ครับ ที่ใช้ทั้งหมด สอง ปืนเนี่ยนะครับผม เพราะว่ามันได้ skill damage บวกยี่สิบสี่ ด้วย ลองคิดสภาพดูถ้าเกิดเราเล่นเคียวที่มี skill damage เป็นระยะใกล้แล้ว แล้วเรายังเล่นพวกระยะไกลที่เป็น skill damage ด้วยเนี่ย จะได้ combo คอมจอยคู่กันกับรีเบคก้าได้ง่ายนะครับ แต่น่าเสียดายที่มันต้องซื้อโดยการเติมนะ หรือเราเนี่ยจะไปฟาร์มก็ได้นะครับ มันก็มีให้อยู่นะ คือต้องเข้าไปซื้อในร้านค้าตรงนี้ครับ แต่กว่าจะปลดเนี่ยก็คือประมาณเลเวลห้าสิบเอ็ด ผมคิดว่าทุกคนน่าจะไปถึงเลเวลห้าสิบ หกสิบ กันได้แล้วนะครับ น่าจะปลดตัวแปลนตรงนี้มาให้แล้วนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเอาเศษกระดาษตรงนี้นะครับมาแลกแล้วก็ไปลงฟาร์มหากันให้ครบเลยนะ มาต่อกันในส่วนของอีกหนึ่งเรื่องนะครับ ก็คือเรื่องของการฟาร์มนี่แหละ บางคนเนี่ยอาจจะยังไม่รู้นะว่าเวลาเราฟาร์มของฟาร์มอะไรอย่างเงี้ย เราสามารถที่จะกดใช้หนังสือพวกนี้ได้ ผมก็งงในช่วงแรกอยู่ว่าหนังสือเนี่ยมันคืออะไร มันก็คือการ boost หรือว่าให้โบนัสเราเยอะขึ้นในการลงแต่ละรอบนะครับ สมมุติว่ารอบเนี้ยผมอยากได้ของผมรีบมากเลย ผมกด boost ขั้นสุดไปเลยนะครับ เป็นสีม่วงเนี่ย มันก็จะได้โบนัส drop หรือว่าของ drop ที่มากขึ้นประมาณ แปดร้อยเปอร์เซ็นต์ ถ้าเกิดเราอยากจะเอาต่ำกว่านั้น ก็มีเหมือนกันนะครับ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือเนี่ย เก้าสิบสอง ใบที่ผมมีเนี่ย ได้แบบเต็มเม็ดเต็มหน่วยเลย อยู่ที่ประมาณ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าเกิดว่าเราเนี่ยไม่ได้กด boost หรือว่าติดโบนัสอะไรเลยนะครับ ของที่ได้เนี่ยมันก็จะให้แค่เนี้ย ซึ่งน้อยมากๆเลย แต่ถ้าเกิดว่าเราเนี่ยกดหนังสือเล่มสูงสุดนะครับ ไม่รวมมันนี้นะ เพราะว่าผมยังไม่ได้เลย เอากดแค่เล่มนี้พอนะครับ และนี่คือโบนัสที่เราได้นะครับผม หลังจากที่เราเนี่ยกดหนังสือไปหนึ่งเล่มนะครับ คุณผู้ชมดูสภาพมันดิ ห้าสิบหก อัน ปกติเราได้แค่เจ็ดอันกับสามอันแค่นั้นนะครับ อันนี้คือความรวดเร็วในการฟาร์มนะ ถ้าเกิดใครอยากจะได้ที่มีตัวของเยอะๆเนี่ยก็ใช้หนังสือกันสักนิดนึงแล้วกันนะครับ ส่วนหนังสือเนี่ยหาได้จากไหนบ้างหลักๆเลยก็จะมีทางฝั่งของ Beginner Guide นะครับ มันก็จะมีให้เราเนี่ยเรื่อยๆ ทุกครั้งที่เราผ่าน phase ไปเรื่อยๆนะ ไม่ว่าจะเป็น phase สอง phase หนึ่งอะไรพวกนี้อาจจะมีไม่ค่อยเยอะก็จริง แต่ว่ามีโม่เนี่ยมีเยอะแน่นอนนะครับ ถ้าเกิดเราเก็บ quest รายวันเนี่ยครบเนี่ยหลักๆเลยก็น่าจะได้เกือบประมาณสัก สามสิบ หรือ สี่สิบ เล่มนะครับ อันนี้น่าจะเป็นแค่เล่มสีเขียวนะครับ ส่วนเล่มสีฟ้าหรือว่าเล่มสีแดงเนี่ยมันจะอยู่ในส่วนของร้านค้านะครับ นี่เลยจะมีเรื่องของไอเทม สามารถซื้อได้สูงสุดเนี่ยอยู่ที่ประมาณ ห้า ครั้งต่อสัปดาห์หรือว่าต่อ สิบสาม วันที่มันบอกนะครับ ถ้าเป็นสีทองเนี่ยได้แค่สองครั้ง ถ้าเป็นสีฟ้าเนี่ย unlimit ซื้อได้ไม่จำกัดเลย แต่น่าจะเป็นสำหรับสายเติมที่ซื้อได้ ส่วนสายฟรีก็มีให้อยู่นิดๆหน่อยๆนะครับ ค่อยๆเก็บไป สำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะ ถ้าเกิดว่าผมเนี่ยมีข้อมูลที่ผิดพลาดตรงไหน ผมต้องขออภัยด้วยนะครับ ในวันนี้เนี่ยผมต้องขอตัวลาไปก่อน เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าแล้วกันนะ สวัสดีครับ